ล่าสุดไปเจอร้านตำยำ 19 บาทเปิดใหม่ที่นาเกลือพัทยานะพวกแก แต่ละเมนูคือจัดเต็มมาก แถมร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ตำและยำยังขายจิ้มจุ่มตามใจสั่ง และที่สำคัญเลยนะ เขามีบ่อกุ้งเอง ขายกุ้งเผาตัวละ 20 บาทด้วยจ้า พิกัดวันนี้ว่าพือพามาร้านริมหาดซีฟู้ดที่นาเกลือนะพวกแก เป็นหนึ่งร้านอาหารทะเลที่สดและสะอาด แต่รอบนี้เขาออกลายน้องใหม่ จะชื่อว่าร้านตำยำ 19 บาท คือร้านนี้จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยจ้ะ ส่วนตัวบรรยากาศร้านคือโล่งโปร่งสบายมาก และดูนี่เมนูดังเยอะมาก ราคาเริ่มต้นแค่ 19 บาทต่อเมนูเท่านั้น พอราคาดีมาก หันมาอีกทีคือเต็มโต๊ะแล้วพวกแก ขอเปิดด้วยเมนูยำ 19 บาท จะมียำไข่ดาว ยำปูอัด ยำหมูยอ ยำไข่แดง ยำไข่เค็ม ยำตีนไก่ เป็นรสชาติยำที่ไม่ไก่กาแล้วพวกแก สั่งมาจานแรกก็มีเบิ้ล2จ้า และดูกุ้งแช่น้ำปลาเดี๋ยวพวกแก ราคา 19 บาทคือเวอร์มาก และปิดท้ายด้วยยำแมงกะพรุน ส่วนถัดไปจะเป็นเมนูดองเกาหลีราคา 29 บาท ของสดน้ำดองดี คือสดและให้ของชิ้นใหญ่มาก ส่วนนี้คือเวอร์มาก กุ้งแม่น้ำเผาตัวละ 20 บาท เนื้อกุ้งคือหวานฉ่ำหัวมันเยิ้ม กุ้งพริกเกลือจานนี้ราคา 29 บาท คือรสชาติมีความเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อมมาก จานนี้จะเป็นไหลบัวกุ้งสดราคา 49 บาท กุ้งสดน้ำยำคือแซ่บ ลาบแซลมอนราคา 69 บาทชิ้นหนาเตอร์ แถมร้านนี้ยังมีข้าวกะเพราด้วยนะพวกแก เราสั่งเป็นข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวมา คือหน้าตาดูธรรมดามากพวกแก แต่รสชาติคืออร่อยมาก อร่อยจริงอยากให้สั่ง เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะ เผ็ดแซ่บแบบสะใจ ถ้าใครชอบของแซ่บต้องสั่งแน่นอน ส่วนเมนูนี้จะเป็นจิ้มจุ่มรวมมิตรราคา 299 บาท น้ำซุปหอมมาก เสิร์ฟพร้อมมาน้ำจิ้ม 2 แบบ น้ำจิ้มแจ่วและน้ำจิ้มสุกี้ ก่อนกินก็คือตีไข่ให้เท่ากัน แล้วก็ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้ะ คือตัวน้ำซุปของเขาคือใส่เครื่องมันแน่นมากและหอมสุดๆ น้ำจิ้มแจ่วคือแซ่บ แต่ถ้าใครอยากได้แซ่บกว่านี้สามารถปรุงเพิ่มได้เลย และอย่างที่บอกร้านเนี้ยขายยำเริ่มต้นที่จานละ 19 บาทเท่านั้น แต่เขายังมีเมนูอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นทะเลเดือดตามใจสั่ง น้ำตกลาบ ดองเกาหลี ซาซิมิ และอีกเพียบ ใครตามกินอะไรเม้นบอกหน่อย และแวะมาย้ำให้กันอีกรอบ ริมหาดซีฟู้ดจะอยู่นาเกลือ 34 นะพวกแก อยู่แถวๆกับร้านข้าวต้ม IMF ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง 5 ทุ่มนะจ๊ะ